ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดยิ่งเจริญครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกกับการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิครับ จะสนุกแค่ไหนเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ chef นานาจงเลิศเจษฎาวงศ์ chef ประจวบนิรังสรรค์ด็อกเตอร์กุลชาติโมรากุล สาม สองหนึ่งเลือกครับ กุ้งผัดเปรี้ยวหวาน กุ้งเทมปุระสลัดกุ้งกรอบ กุ้งทอดซอสมะขาม Let's go
เอาละครับคุณผู้ชม ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรานะครับ คุณกระต่ายว่าที่คุณแม่มือใหม่ที่มีใจรักในการทำอาหารได้รับโจทย์เป็นกุ้งเทมปุระ พอได้รับเสียงสัญญาณก็เริ่มมุ่งหน้าไปเลือกซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ หลังจากที่คุณกระต่ายซื้อของครบแล้วนะครับ ก็เดินไปหยิบแป้งประกอบอาหารตราโกกิ และจัดการแกะเปลือกกุ้งให้เหลือแค่หาง และผ่าหลังเอาเส้นดำบนหลังกุ้งออก แล้วก็บังกุ้งเตรียมไว้ครับ จากนั้นนำแป้งประกอบอาหารตราโกกิ น้ำเปล่า และน้ำมันพืชมาผสมให้เข้ากัน ตอนนี้คุณกระต่ายนะครับ ใช้มือจุ่มแป้งที่ผสมไว้ และหยดลงในกระทะให้เป็นเกล็ดครับ แล้วใช้กระชอนตะล่อมเกล็ดแป้งให้เข้าหากัน แล้วก็นำกุ้งชุบแป้งตามลงไปทอดทันทีเลยแหละครับ จากนั้นก็ตะล่อมเกล็ดแป้งนะครับ ให้ห่อหุ้มตัวกุ้งทอดจนทั่ว พอเริ่มสุกเหลืองกรอบก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันครับ และตอนนี้คุณกระต่ายก็จัดเตรียมกุ้งเทมปุระพร้อมน้ำจิ้มทงคัตสึไว้ให้กรรมการของเราได้ชิมกันแล้วนะครับ
กุ้งเทมปุระ
ตื่นเต้นมากค่ะ ชื่อมันง่ายแต่การทำยากมากค่ะ
ใช่ไหมฮะ กุ้งเทมปุระนะ
ใช่
เราว่าเขาทำได้ดีมากนะ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคุณแม่ที่ฝึกทำอาหารน่ะ
ใช่ อื
ถือว่าเก่งเลยค่ะ
ม
กรอบจริง ๆ
นี่แหละฮะ ปรบมือ
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สาม ท่านกับ สาม โจทย์เมนูจากโกกิ เดี๋ยวเรามาช่วยลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปได้ รอติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ